คอนโดหรูใจกลางเมืองค่ะ ต้องที่นี่เลย Noble Ploenchit นะคะ มีลิฟต์ส่วนตัว ห้องนี้กว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ มีตู้เก็บของค่อนข้างเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ห้องนี้เป็นขนาด ห้าสิบหก ตารางเมตรค่ะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ถ้าใครนะคะเป็นสาว ๆ ที่อยู่ใจกลางเมืองและอยากเช่าอยู่ที่นี่ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ office building ใกล้ห้างนะคะ ใกล้โฮมโปรด้วยค่ะ ต้องที่นี่เลยค่ะ Noble Ploenchit นะคะ ห้องนี้นะคะ โอ้โห อยู่กันได้ถึง สามสี่ คนเลยค่ะ ห้องกว้างมากๆ ตู้เสื้อผ้าก็เยอะมากๆ เหมาะกับสาวๆ ที่มีของเยอะๆ กระเป๋าเยอะๆ นะคะ แล้วก็รองเท้าเยอะๆ ค่ะ นี่วิวดีมากไม่บล็อกเลย เป็นวิวเมืองค่ะ เตียงก็เป็นเตียงแบบ king size นะคะ เดินได้รอบ ทุกๆ ห้องก็จะมีแสง แล้วก็มีหน้าต่างเข้าจากทุกๆ ห้องเลยค่ะ พื้นถึงฝ้าก็สะดวกสบายกว้างขวางมากๆ แล้วก็นี่ค่ะ ห้องน้ำเป็นแบบ shower box นะคะ แยกโซนเปียกแยกโซนแห้งค่ะ โอ้โห คอนโดใจกลางเมือง ราคาเช่า ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ ติดต่อเราเลยนะ